โอ้โห ตัวนี้โคตรใจครับ ครับ สำหรับชุดสายหน้าเนี่ย ก็จะใช้ลาย stopper ประมาณสักสองเมตรสองเมตรครึ่งนะครับ ตะกร้อก็เป็นตะกร้อเบาส่วนชิ่งหน้าเนี่ย จะเป็น เอ็น หรือเป็น พี อี ก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบเลย ตัวนี้จะเป็นงานสวายโดยตรงเลยครับ โอเค เอาละครับท่านผู้ชม ครับ
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนมือนะ
เอาใจเย็นพี่หมูพี่หมูใจเย็น
ไม่เปลี่ยนมือนะ
เอาครับท่านผู้ชม เก็บเบ็ดให้พี่เอ็ก
เจ็ดรอดได้
ก็ได้
เบ็ดใหญ่เราบังคับโทนได้ control ได้ control ได้ จะรอดท่านไหนวะ
อ่ะ
นั่นแหละ
พี่หมูเดินพี่หมู เอาละครับท่านผู้ชม หวานเจี๊ยบครับ นาทีนี้
ไหวสวายสวายใหญ่ ไหวใหญ่ไหวใหญ่
เยอะโดยพี่หมูนะครับ
อู้ใส่สวยครับใส่สวย
โอ้โห
มาแต่เช้าครับ
โอ้โห ตัวนี้โคตรใจครับ
บิ๊กไหวเปล่าวะ
บิ๊กหวาย
โอ้ใช่ไหม
บิ๊กหวาย อุ้ย
แรงมาจากไหนวะ
โอ้ท่านผู้ชมครับ เอาละครับ โอ้โหครับ
กินระดับเขาอีกอะระดับเดียว
มาแล้วครับท่านผู้ชม
ไปครับเรียบร้อย
โอเคครับโอ้โห ตัวนี้ บักเอฟครับ
ไม่ได้หัวเราะนะครับฝั่งเนินฝั่งนี้หัวเราะมา
อ้าว
เอาเอาถ่ายปลาให้เองถ่ายจะไปลงไอ้
โอ้โห
เสียอุ้มเลย
จัดไปครับ
โชว์รอบด้วยโชว์รอบด้วย
ตัวนี้น่าจะ อุ้ยเหมือนจะเป็นปลามรกตนะครับ ตัวนี้ คล้ายๆปลามรกตครับ
เอา
ขอบคุณครับ ตัวนี้ครับ เต็มตะขอครับ นี่
เต็มเงียงเลย
เยอะด้วยพี่หมูนะครับ จัดไปครับคัน limited กับรอก Black Red นะครับ
ลองธรรมยาธรรมยา
โอ้ย
อ๋อสวยงามครับ
โชม เอาถือปลาหน่อยถือปลาหน่อยครับถือปลาหน่อยครับ
ไปก่อนข้างหลังผมไปตอนไหนก็ไม่รู้ ไปเลยจ้า
โอ้โหตัวนี้ จัดไปครับ
ยูทูบมาถูกวันเลย
โอ้ย
เนี่ยถ้าก็โห้อีกตัวหนึ่งสวยเลยนะ
โอ้ยติ๊กไหวติ๊กไหว เดี๋ยวลูกพี่
นี่ครับ จัดไปครับท่านผู้ชมสวยๆบิ๊กบิ๊ก
เฮ้ย
ตีตั้งนาน
เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม พี่หมูครับอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับแบ็คเลสครับ ที่ทักที่ทัก
ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้วพี่ ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว
เออ
ไม่ไหวแล้วก็โห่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 
เฮ้ยปล่อยก่อนปล่อยก่อน
โอ้โหเนี่ยกินขนมปังเนี่ย กินขนมปังไว้เดี๋ยว
ผมคิดว่าเป็นก็โห่นะ
พี่หมู
เนี่ยเบิ้ลค่าแค่นคือเสริมขึ้นแค่
ลง ลงลงก่อนไหมพี่
ไม่ไม่ลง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 
ยื่นคันไว้ได้มัน control ได้คันใหญ่
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
เป็นนี่มาใจเย็นใจเย็นไม่ต้องปิดเนื้อทั้งนั้น
ลอกลอกเดิมคันเดิมลอกเดิมคันเดิม
หลอกเดิมคันเดิมครับคนเดิมเยอะ
คนหมานคนหมาน
โอ้โห
คนหมาน
อะไรครับเนี่ย
ตีตั้งหลายบ่ไม่กินพอเขามากินเฉยเลย
โอ้โหตีตามตั้งนานครับ เอาละครับท่านผู้ชม
ใช่ไหมที่พี่
บรรยากาศดีครับ
ที่พี่เอกว่า
ปลามันขึ้นลงไง
คุณเมธคุณเมธ
ครับ เหยื่อลุงเอกปังซิ่งนะครับทำงานอีกแล้วครับผมตีตามเป็นสิบไม้ครับ
โอ้โหหวานจริง
โอ้ไซส์สวยครับตัวนี้
เออลืมเอาผสมมา ไส้เดิมไส้เดิม
ย้อน ย้อน
ไส้เด
โอิเคครับผม
ม
เอาไปนั่นแหละผสมมันไม่หมดหรอก
เอาละครับท่านผู้ชมโอ้โหไซโบครับ อีกแล้วครับท่าน
อ่าถือหลอดซะเดี๋ยว
เอาเลยรอเลยรอเลย
โอ้
จัดเลยแมว
โอ้โห
คนเดิมคนเดียวเนี่ยสุดยอดแล้ว
นี่ครับพี่หมูมาถึงได้อัตราเลยครับ
อ่า
ของเขาดีจริง
โอ้โห จัดไปครับ นี่ครับผมได้ไปหนึ่งคลิปครับท่านผู้ชม โอ้โหใสสวยครับ
กล้าพอดีกว่า
ตัวนี้จัดไป
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เหมือนนี้
ยังไงล่ะพี่
เอาละครับลุงเอกปังซิ่งครับจัดอีกแล้วครับผม
ยังไงล่ะพี่
เอาละครับ
ตอนนี้ เกาะเกาะเกาะหาง
มึงไม่ซับเลยเดี๋ยวมึงเยกเยกเยกผมไม่สนเนี่ย นานแล้วเดี๋ยวคันนี้
มาลุ้นนะครับเป็นปลาเลยครับ
โอ้ยเหมือนกัน เหมือนกัน
เอา
โอ้ยแบบพันสายทุ่นใช่
โอ
นี่ยก้
จะขอเบอร์เบอร์เล็ก
ที่มัด
ประมาณเบอร์หนึ่ง
มัด มัดสองขอแล้วเมื่อกี้
มาแต่โอ้พอดีเลย ใช่เลย
เอาละครับ
โอ้
ลุงเอกปังซิ่งนะครับ
หนูใกล้ดำนิดไปเลย
เอาเอาเอา
เดี๋ยวมันกินเดี๋ยว อันนั้นพ่อมาตุ้งเดี๋ยว
มาแล้ว
ตกทุกวันนี้ตกไปแปดเก้าตัวไม่เจอปลานิล
รถเลย มาแล้ว มีรุ่นเลย ไม่รุ่นเหรอ มันม่วนแล้วเนาะ
พี่ พี่โม เล็กน้อยฮันเล่นนะ
อืม เป็นปลาวันนี้ก็ว่ามันพักตกปลาเลยโอ
โอ้โห้จัดไปครับ
ย โอ้รุดพอดีโอ้ปลาของกูตั้งได้ตัวดิ
โอ้โห สวยงามครับท่านผู้ชม โอ้นวลจันทร์ครับตัวนี้ ใช้จิ๋ว พันกันแหลกลานเลยครับท่านผู้ชม
ฝั่งนู้นเริ่มโวยวายแล้วนะ
จัดไปครับ
รุดพอดี
บอกแล้วลูกเหม็นเอาไม่อยู่อาทิตย์
นวลจันทร์นะครับ
เอาแล้วนะครับเอิญทีมงานลูกหมาป่าครับ
ลูกเสือป่า
เออเสือป่าโอเคโอเคเสือป่าเสือป่าเออโอเคโอเคครับ
โอ้ย
อืมน่าจะเป็นสวายใหญ่นะครับ วันนี้มาไกลครับ วันนี้มาไกลมีตัวแล้วนะครับ บ่อปลาแสงอรุณนะครับใครไม่มาไม่รู้นะครับ ของใหญ่มีคนติดตามเยอะ สวายไซส์สวยนะครับ ดูจากตัวแล้วน่าจะประมาณโลสองขีด โอ้โห มาครับดูตัวปลาแล้วครับ อ
โอเคครับผมื โอ้
ม
โห
อ้าวนะครับเก็บไปหนึ่งแต้มเอาขอดูหน้าคนอัดหนะครับ
มาแล้วครับท่านผู้ชม
นี่ครับเอิญนะครับผม
นี่ครับ เต็มคอนะครับเต็มปากครับ
นะครับโอ้โหสวายไซส์เจ็ดแปดโลนะครับผม
สวาย ไอสวยๆครับท่านผู้ชม
กินเต็มปากครับผม
โอ้ โอเคครับ
มันมันมันไหมครับ
มันครับมันครับ
บอกน้อยแต่ปลาไม่น้อยนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับผม ก็ตอนนี้อยู่กับผมที่บ่อแสงอรุณนะครับ สำหรับ วันนี้ก็มีปลาใหญ่เข้ามาหลายตัวนะครับแต่แบบเอาตัวไม่ได้ ก็ตอนนี้ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวมาดูเทคนิคที่ใช้ตกแล้วก็ มาดูเหยื่อที่ใช้นะครับ โอเค ก็สำหรับเหยื่อที่ใช้นะครับก็จะเป็นขนมปังอ่าเน้นเป็นขนมปังเปล่านะครับผสมกับน้ำบ่อ
ประมาณกี่ไร่
แล้วก็ ชิ้นเกี่ยวเนี่ย
สี่ไร่ได้ไหม
ชิ้นเกี่ยวก็ อ่าจะเป็น ปังไอติมนะครับหรือปังขาไก่ ตัวนี้จะใช้เป็นตัวนี้นะครับได้ผลดีมากๆปังเปล่านะครับถ้าจะตีสวายเนี่ยแนะนำเป็นการตีทุ่นนะครับอ่าเดี๋ยวผมมาบอกลายทุ่นแล้วก็ส่วนเป็นถ้าเป็นอ่าปลาเกล็ดเนี่ยจะเน้นเป็นเหยื่อลำนะครับ สำหรับใครที่สนใจจะมาเนี่ย
โอ้มาแล้วมาแล้ว ระวังเด้อ
ก็
กี่ลำกี่ลำ
ดูดูนะครับนี่ สำหรับเหยื่อปลาเกล็ดนะครับ ก็จะเป็นแบบเป็นลำประมาณนี้เลยครับ ปลาบึกก็มีนะครับบ่อนี้ อ่าเดี๋ยวมาดู มาดูชุดสายหน้านะครับที่ใช้ตกทุ่น แล้วก็ได้ผลนะครับ สำหรับชุดสายหน้าเนี่ย ก็จะใช้ลาย stopper ประมาณสักสองเมตรสองเมตรครึ่งนะครับ ตะกร้อก็เป็นตะกร้อเบาส่วนชิ่งหน้าเนี่ย จะเป็น เอ็น หรือเป็น พี อี ก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบเลย ตัวนี้จะเป็นงานสวายโดยตรงเลยครับ โอเค ก็สำหรับใครที่จะมาก็ ก็มาได้นะครับคันเบ็ดแค่หนึ่งร้อยบาท เอาปลาออกได้หมดนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้เลย ขนาดบ่อก็ประมาณสักสี่ไร่ โอเคครับวันนี้ก็ ต้องลาไปก่อน ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ ครับก็จะสวายไซส์สวยๆหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็ประมาณสัก น่าจะร่วมๆสี่โลครับ ประมาณไซส์ประมาณสี่โลครับที่สวยแล้วก็ จะมีปลาเก็ตอยู่สองตัวนะครับก็จะมี ปลานิลแล้วก็ปลานวลจันทร์นะครับไซส์ก็ประมาณสัก เกือบเกือบโลตัวนี้ไม่น่าถึงโลแล้วก็ตะเพียนไซส์สวยๆ กับนวลจันทร์นะครับ โอเค ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง Tiger Jungle ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไป